คนเรามองโลกด้วยแก้วตาแต่เห็นโลกด้วยใจคิด จึงคิดต่างกัน ทำกรรมต่างกัน และรับผลกรรมต่างกัน ตามองคน แล้วให้ใจเป็นผู้ตัดสินว่ากำลังเห็นมิตรที่น่าเกื้อกูล หรือเห็นศัตรูคู่อาฆาต ตามองเงินคนอื่น แล้วให้ใจเป็นผู้ตัดสินว่า กำลังเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ของของฉัน หรือเห็นสิ่งที่น่าเอามาเป็นของของฉัน การเห็นที่แตกต่างคือจุดเริ่มต้นของการสะสมความต่างทั้งปวง เมื่อเห็นใครต่อใครเป็นศัตรูมาก ก็เท่ากับสะสมความเกลียดไว้มาก เมื่อเห็นเงินใครต่อใครน่าเอามาก ก็เท่ากับสะสมความอยากโกงไว้มาก เมื่อความดำมืดทางจิตใจมากพอ ก็ก่อกรรมดำมากกว่ากรรมขาว แล้วกลายเป็นผู้รับผลร้ายมากกว่าผลดี เกิดใหม่ในตระกูลที่ไม่น่าพอใจ รูปโฉมไม่น่าพอใจ ฐานะไม่น่าพอใจ เพศพันธุ์ไม่น่าพอใจ สติปัญญาไม่น่าพอใจ ชะตากรรมไม่น่าพอใจ บีบคั้นให้พยายามเอาชนะ ความไม่น่าพอใจต่างๆในตน ด้วยความเห็นผิดเป็นชอบ ก่อกรรมดำเพิ่ม ซ้ำเติมความไม่น่าพอใจเข้าไปอีก พุทธศาสนาอุบัติขึ้น เพื่อจุดประกายความเห็นถูกเห็นชอบ ไม่ใช่ศาสนาที่เอาไว้บังคับใครให้ทำตามอำเภอพระทัยของศาสดา แต่เป็นศาสนาที่บอกกฎกติกาธรรมชาติว่า ละเมิดกฎข้อไหนมีระวางโทษประมาณใด รักษากฎข้อใดได้รางวัลตอบแทนประมาณไหน เมื่อตามองศัตรูอยู่ แล้วใจเห็นเป็นแบบฝึกหัด เปลี่ยนใจดำๆที่ครอบงำด้วยความเกลียด ให้กลายเป็นใจขาวๆที่เกิดจากความเมตตา นั่นแหละ เห็นตามผู้สว่างแล้ว ไม่ใช่เห็นตามกิเลสตน เมื่อตามองเห็นทรัพย์ของคนอื่นอยู่ เห็นผัวเมียของคนอื่นอยู่ แล้วฝึกใจให้เห็นเป็นของต้องห้ามเสมอ ไม่คิดแต่ต้องวอแวเสมอ ก็เปลี่ยนใจดำๆที่ดิ้นเร่าด้วยความกระหายอยาก ให้ค่อยๆกลายเป็นใจขาวๆที่สงบระงับลงได้ นั่นแหละ เห็นตามผู้พ้นความเดือดร้อนแล้ว ไม่ใช่เห็นแบบจิตวิญญาณอื่นที่กำลังตกต่ำตามๆกันค่อนโลก การตั้งความเห็นไว้ถูกไว้ชอบนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของกรรมขาว และผลของกรรมขาวที่น่าพอใจ